สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ สองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะหาเมนูอะไรใหม่ๆแปลกๆนะปีใหม่แล้วจะมาทำให้ท่านผู้ FC ได้ชมได้เห็นได้เอามากินแล้วจะไม่เลี่ยนนะเพราะว่าเราเบื่ออาหารจะทำเมนูนี้มัน มาแบบว่าชวนกินอะเส้นบะหมี่ไข่ นะคะ มากินอะคั่วกลิ้งแล้วแถมไข่ออนเซ็นลงไปด้วยโอ้ยชวนกินมากๆอร่อยมาก
ก็คือเส้นบะหมี่ไข่
จ้าพรีเมียมของไรกี
พรีเมียมของไลกี แล้วก็มาด้วยมาผสมกับ คั่วกลิ้ง
เนี่ยเส้น ไรกี่พรีเมียม ของเขาจะเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นก้อนไว้ในตู้เย็นนะไว้ได้2 อาทิตย์ไม่เสีย
อร่อยจริงๆนะ
พอเอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ยมาตั้งให้คลายความเย็นหน่อยแล้วก็มา เนี่ยแกะเอามาเนี่ย ให้ออกมาอย่างเนี้ย ให้ออกมาเป็นเส้นเส้นเส้นอย่างเนี้ย เนี่ยรื้อออกมาเนี่ยก็เนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้ นะเดี๋ยวก็ไปลวกนะคะ เราจะมากินคั่วกลิ้ง
บะหมี่ไข่
บะหมี่ไข่โคราช
คั่ว บะหมี่ไข่คั่วกลิ้งไข่ออนเซ็น
ไข่ออนเซ็นบะหมี่โคราชนะคะคั่วกลิ้งทางใต้ กินกับบะหมี่โคราช
ไข่ ออนเซ็นญี่ปุ่น
เนี่ยไข่ออนเซ็นญี่ปุ่นเนี่ย วันนี้3สถาบัน3ภาค อร่อยมาก
มาเมนูฟิวชั่นนะครับวันนี้ที่เพชรทำ
อยากกิน
แต่จริงๆก้นหนุ่มอ่ะได้ไอเดียมาจากร้านจันแสงนะพอดี เขาทำกินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอลองทำกินดูบ้างนะ แต่ของจันแสงก็ใช้เส้นมาม่า
ของเรานี่ใช้เส้นบะหมี่พิเศษ เส้นบะหมี่ของเฮียไลกี่ที่โคราชนะคะของแกมีเบอร์โทรสั่งได้นะคะอร่อยมาก แกส่งมาหลายต่อหลายครั้งแล้วจี้เพ็กกินแล้วติดใจนะคะเส้นหมี่ของเฮียนี่อร่อยจริงๆ ทั้งเส้นบะหมี่ทั้งแผ่นเกี๊ยวของเฮียเนี่ย
บะหมี่ไข่พรีเมียมนะ
สุดยอด ยอดพรีเมียมของแกพรีเมียมเนี่ย
พรีเมียมก็คือ เฮียจะใช้แป้งอย่างดีจะใช้ไข่แบบเต็มที่นะมันจะอร่อย
เฮีย
กว่าที่ขายตามร้านทั่วไป 086
นี่ 086 583
583 1944
ไร้กี่
มีไข่ต้องไลกี่นะครับ
อร่อยจริงๆปีใหม่แล้วต้องหาของใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน
เชิญสั่งได้เลย
กินให้มันอร่อยๆกินให้แปลกๆบ้างนะกินในเดิมๆมันก็เบื่อนะคะ ตามมา
วิธีทำไข่ออนเซ็นนะครับ
ต้องให้น้ำเดือดก่อนนะคะ
ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ
ตั้งน้ำให้เดือดก่อน เนี่ย น้ำเดือดแล้วนะคะ ไก่จะทำไข่ออนเซ็นเนี่ย
ปิดแก๊สก่อนนะครับจี้เพ็กปิดแก๊สก่อน
นะ ที่ไปปิดแก๊สก่อนแล้วเติมน้ำเย็นไปแก้วนึง
เติมน้ำเย็นลงไป
ประมาณแก้วนึงนะ
โอเค
แล้วทีนี้เราต้องเริ่ม
แป๊บนึง
สตาร์ทเอาไข่ใส่ อย่าใส่ไว้แรงๆเดี๋ยวไข่มันจะแตก ต้องลองไปก่อน ค่อยหย่อน ทีนี้ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้แต่เดี๋ยวมันเป็นออ
จับเวลานะครับจับเวลาก็หนุ่มจับเวลาไว้15 นาทีก่อนนะ
เราทำอย่างอื่นก่อน
โอเค ถ้าใครไม่มีบะหมี่อันนี้ก็เป็นเส้นมาม่าก็ได้นะ
ให้มาม่าก็ได้ว่ามีทั่วไปในตลาดก็ได้
แต่แนะนำเป็นเส้นของไล้กี่จะอร่อย มีไข่ไล้กี่นี่เอาแช่ห้องฟรีซไว้ได้เป็นเดือนนะ พอจะทานก็เอาออกมาวาง ในอุณหภูมิปกติไว้ก่อนนะ
แล้วก็มาขี้ออกมา ของแกอร่อยจริงๆ ได้เส้นบะหมี่ไม่กินข้าวแล้วชอบ เด็กเล็กชอบหมด
น้ำแช่น้ำแข็งไว้นะครับเดี๋ยวไข่ใส่นะครับ ก็หนุ่มจับเวลาไว้15 นาทีนะ2 1อ่ะ จี้เพ็ก น็อกน้ำเย็นก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจี้เพ็กจะต้องคั่วกลิ้งก่อน
เอาเย็นไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวมาดูกัน
หมูนี่ครึ่งกิโลนะคงจะมากเลย หมูคั่วกลิ้งนี่ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะสับพอหยาบๆติดมันหน่อยๆนะ วิธีที่จะเอาหมูมาคั่วกลิ้ง ให้มันติดน้ำมันนิดๆนะคะเนี่ย หมูติดมันนิดๆแล้วก็ไม่ต้องสับจนละเอียดมาก สับพอหยาบๆเนี่ยให้มันเห็นเนื้อหมูอย่างเงี้ย แล้วมันจะอร่อย เครื่องนี้ เพราะเมื่อกี้หมูมันไม่หมดนะเครื่องประมาณ1ช้อน
ให้ดู
นะ
ช้อนเดียวนะ
1 ช้อนอ่ะ กะปินี่ครึ่งช้อนพอ ไม่เยอะเดี๋ยว
กะปิครึ่งช้อนมา
ไม่เป็นขั้นแรงมากเลยเผ็ดไม่ได้ น้ำตาลปี๊บ โอมา หยอดน้ำไปนิดนึงนะคะ ใส่ผงชูรสนิดนึง ชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะ อูดนะ
งั้นหวานจัง
พริก เป๊ะเลยอร่อยมาก
ได้น้ำตาลประมาณนั้นแหละอย่าเยอะ
ปิดแก๊สได้เลยเนี่ยต่อไปนี้จะเอาคั่วกลิ้งราดหน้า เส้นบะหมี่แล้วนะคะ อันนี้ก็ไปข้างในแล้วเอาไข่มาด้วย
โอเค
จะทำให้ดูนะคะ จำดูนี่เมื่อกี้ตอกดูแล้วเทสดูนะแต่ว่านี่จะทำให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้ดูได้เห็นว่าไข่นี้เป็นออนเซ็นจริง เพราะว่าวิธีทำก็ทำให้ดูแล้วนะคะเนี่ย เป็นออนเซ็นจริงเป๊ะเลย เหมือนกับไข่ที่เราไปต้ม กับน้ำร้อนพุอะ
น้ำพุร้อน
เหมือน น้ำพุร้อนที่เราไปต้มกันที่พังงากัน เหมือนไม่มีผิดเลยต่อไปนี้นะคะ เราจะใช้เนี่ย ไข่ออนเซ็นอยู่ข้างบน เอาสองลูกนะคะลูกเดียวมันไม่ ขอสองลูกลูกเดียวมันไม่มีเพื่อน สวยปิ๊งวิง เสร็จแล้วนะคะบะหมี่ไข่ไล้กี่
เส้นพรีเมียม
เส้นพรีเมียม 90 ปีแห่งความอร่อยของโคราชนะคะต้องไล้กี่บะหมี่ไข่ เนี่ยเส้นพรีเมียมแต่วันนี้มาผสมผสานด้วยคั่วกลิ้งของจี้เพ็ก กินร้อย
แล้วก็ไข่ออนเซ็นแบบญี่ปุ่น
ไข่ออนเซ็นแบบญี่ปุ่น แต่คั่วกลิ้งของจี้เพ็กกินร้อยคั่วกลิ้ง ก็อย่างเลย
เดี๋ยวมา3อย่างมา featuring กันนะ
มา featuring นะฮะในตอนนี้ เราจะทำการชิมแล้ว ไข่ออนเซ็นที่มันสวยจริงๆนะ คือไข่ชนิดแดงๆอ่ะไข่แดงมากไข่แดงสวยแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วมันจะสวย ตักอันนี้หน่อยนึงคั่วกลิ้ง
เอาไข่ไปด้วยไข่ไปด้วย
แบบนี้ อยากไข่ละ ชอบกินแต่ไข่ขาวเวลากินไข่อร่อย ชิม สุดยอดเลย อร่อยจริง กินเขาเรียกคนบ้านเราว่ากินแล้วมันทำให้ อร่อยจริงๆ
เป็นไงบ้างครับ เข้ากันไหม
ข้าวกันเป๊ะอร่อยมาก
เนี่ยบีไข่แดงให้แตกๆหน่อยยิ่งอร่อยเลยนะ
แก้เลี่ยน แก้เลี่ยนอาหารมื้อนี้นะแก้เลี่ยนได้เลย เรากินแต่อะไรจำเจจำเจจำเจอันนี้มา
หวานมันเค็มเผ็ดครบ
อันนี้เรามาแปลกๆนะ ชวนกินจริงๆ
เข้ากันไหม
เข้ากันเป๊ะ กินดี กินดีกว่ากินก็อย่างแรงก็กิน
บะหมี่
บะหมี่ก็เหนียวนุ่ม
คั่วกลิ้งไข่ออนเซ็น
บะหมี่ก็อร่อยบะหมี่มาจากโคราช แล้วมาถึงมาพบกับคั่วกลิ้งภูเก็ต ไปได้อยู่อร่อย เยี่ยม กินดีกินดี เส้นบะหมี่สมมุติว่าถ้าสนใจอยากจะซื้อเส้นบะหมี่ของไร่กีนี้นะคะ ก็มีเบอร์โทรให้นะคะ 086-583-1944 นะคะ โทรไปได้เลยเฮียเขาจัดส่งให้เอง นะคะเส้นบะหมี่นี้ซื้อมากินแล้วจะไม่ผิดหวังเอาไว้ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไว้ได้ในตู้เย็น นะ เก็บได้มีทั้งไอ้แผ่นเกี๊ยวด้วยของแกอร่อยมาก สุดยอดเลยสูตรนี้ถ้าสมมุติว่าใคร
บางคนไม่ทำไอ้คั่วกลิ้งเขาบางคนก็ทำเป็นแกงเขียวหวานผัดกะเพราลงบนหน้าได้หมดเลย
ลงไปหน้าบะหมี่เลยแถมกินไอ้นั้นวันนั้นอร่อยนะกินกับหมูฮ้องอ่ะเส้นบะหมี่นี่มากินกับหมูฮ้องสุดยอดเหมือนกัน กินหมูฮ้องวันนั้นจี้เพ็กมาลองแล้วเฮียส่งไปให้เฮียหมูฮ้องแกเราก็มาลองกินที่บ้านว่าใช้ได้อยู่หมูฮ้องกับเส้นบะหมี่ก็กินได้ นะสุดยอด แล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆเนี่ยสมมติว่าไม่มีเส้นบะหมี่นี่ก็เอามาม่าก็ได้นะทำมาทำอย่างนี้ก็กินแก้ขัดไปก่อนได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าได้เส้นบะหมี่นี่โอ้ยิ่ง อร่อยอร่อยไม่มีพิเศษไม่มีที่ติเลยเยี่ยม
ยิ่งพิเศษเลยนะ
กินดีจริงๆสุดยอด นะสุดยอด เห็นแล้วอย่าลืมนะคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยแล้วเด็กๆก็ทำตามได้เลยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่หน่อยไหม
สวัสดีปีใหม่ ทุกๆคนFC ของจี้เพ็กนะคะจี้เพ็กขออวยพรให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะคิดอะไรให้ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ปลอดภัยจากโควิดนะ
ปลอดภัยจากโควิดเราอยู่บ้านก็พยายามทำอาหารการกินกันเองนะคะเก็บตัวอยู่ที่บ้านเลยหาอะไรแปลกๆมาทำกินกันอย่าไปลุยข้างนอกเลยช่วงนี้ต้อง
เก็บตัวหน่อย
เก็บตัวหน่อยนะคะให้โควิด
ช่วยๆกันนะ
มันผ่านพ้นไปให้ได้นะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้พวกเราก็ต้องช่วยกันรักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆนะคะอวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขนะให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่านำโควิดเข้ามานะคะบ๊ายบายให้ได้นะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย